สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูรถจักรยานไฟฟ้าคันใหม่ของทางร้าน โกลด์ฟิชทอย อีกแล้ว คันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอรถ ตัวกุญแจสามารถเปิดได้สองสเต็ป สเต็ปแรกคือการเปิดด้วยกุญแจ สเต็ปสองคือการเปิดด้วยรีโมท ฟังก์ชันหน้าจอรถจะมีการบอกระยะทาง แบตเตอรี่ ความเร็ว ในส่วนของฟังก์ชันตัวแฮนด์ฝั่งซ้าย สิ่งที่ให้มาจะมีเบรกมือ เบรกมือสามารถกำได้นิ่มพอดีมือ กระจกมองข้างทรงกลมขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจน ในส่วนของฟังก์ชันที่ให้มาอีกก็จะมีการเปิดไฟสูงไฟต่ำ เมื่อเราเปิดไฟสูง จะมีสัญลักษณ์ไฟสูงขึ้นที่หน้าจอรถแบบนี้เลย ฟังก์ชันที่ให้มาเพิ่มอีกก็จะมีฟังก์ชันไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวจะมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวขึ้นที่หน้าจอรถแบบนี้เลย พร้อมกับสัญญาณแจ้งเตือน แล้วก็สัญญาณไฟหน้าหลัง ฟังก์ชันตัวต่อมาที่ให้มาเพิ่มเติมอีกก็คือแตรรถนั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันแฮนด์ฝั่งขวา ฟังก์ชันที่ให้มาจะมีแค่ตัวเดียวก็คือ ฟังก์ชันตัวปรับระดับความเร็ว หนึ่งถึงสาม ในส่วนของเบรกมือกำนิ่มๆพอดีมือ ในส่วนของกระจกมองข้างถือว่ามองได้ชัดเจนกับข้างซ้ายเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอรถกันบ้าง ตัวคอรถจะมีที่แขวนถุงหูหิ้ว แล้วก็ที่วางแก้วมาให้ด้วย ใต้เบาะคนขับจะมีตัวชาร์จไฟอยู่ เราสามารถเปิดขึ้นมาได้สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็สามารถปิดได้ด้วยเช่นกัน ด้านข้างรถจะมีที่ใส่บันไดปั่น สามารถปั่นได้ยามที่รถแบตหมด ส่วนตัววางเท้าสำหรับคนซ้อนสามารถงัดออกมาได้จากตัวเหล็กข้างรถ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังที่ทำมาเป็นชิ้นเดียวกัน ทั้งคนขี่และคนนั่งสามารถนั่งซ้อนได้ ในส่วนของตัวรถจะมีโช้คกันแรงกระแทกซ้ายขวา ตัวรถเองนั้นเป็นรถที่มีขาตั้งคู่ สามารถวางขาตั้งคู่ แล้วก็วางขาตั้งเดี่ยวได้ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมมาซื้อมากดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ